แต่วันต่อมาไปชวนให้มันชนอีกไม่ชนแล้ว มันบอกว่าซ้อมต่อไป <coughs> ยากพี่น้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปฏิบัติยากผมเข้าใจ ปฏิบัติยาก แต่พระเยซูให้เหตุผลว่า ทำไมไม่ให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในโลกพระเยซูให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นสนิม และที่แมลงกัดกินเสียได้ และที่ขโมยอาจจะขุดช่องลักไปได้ และพระเยซูจึงตรัสต่อไปบอกว่าจงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลงไม่มีสนิมจะกัดไม่มีขโมยขุดช่องลงลักเอาไปได้ ทำไม ผมถามว่าทำไมพระเยซูให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ คำตอบพี่น้องจากหนังสือฟิลิปปีบทที่3ข้อที่20ถึง21พี่น้องอ่านพร้อมกันทำไมพระเยซู ให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์มีคำตอบอาจารย์เปาโลเป็นคนตอบอาจารย์เปาโลเป็นนักเรียนของพระเยซูดีมากอาจารย์เปาโลตอบเราอ่านพร้อมกันพี่น้อง1 2 3เพราะบ้านเมืองของเรานั้นอยู่ที่สวรรค์ เรารอคอยผู้ช่วยให้รอดซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงกายอันต่ำต้อยของเราให้เหมือนพระกายอันทรงพระสิริของพระองค์ด้วยฤทธานุภาพซึ่งทำให้พระองค์ปราบสิ่งสารพัดลงใต้อำนาจของพระองค์พี่น้อง อาจารย์เปาโลเป็นนักเรียนของพระเยซูอาจารย์เปาโลตอบถูกเพ่งเลยครับเหมือนกับจานแตกเลย เพ่ง พระเยซู อยากจะให้เรา เข้าใจชัดๆว่าเราทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ ได้เกิดผลอย่างพอสมควรแล้ว และวันหนึ่งเราจะกลับไปที่บ้านของเรา เราจะไม่ได้เอาอะไรไป ข้ามามือเปล่าข้าจะต้องกลับมือเปล่า บ้านเมืองของเราอยู่ที่ไหน บ้านเมืองของเราอยู่ที่ไหน อยู่เมืองชลบุรี บ้านเมืองของเราอยู่ที่สวรรค์ ชลบุรีเป็นอาศัยชั่วคราวพี่น้อง อาศัยชั่วคราว บ้านผมบ้านชั่วคราวเดี๋ยวนี้ถูกยึดไปแล้ว น้องมันอยากได้หรือเปล่า ผมไปสร้างไว้ที่เชียงรายและผมเขียนป้ายติดเอาไว้บอกว่าบ้านชั่วคราว มีคนขับมอเตอร์ไซค์พาผู้หญิงมาบอกว่า ขอพักชั่วคราว จะบ้า เข้าใจกันคนละอย่าง เข้าใจกันคนละเรื่องบ้านชั่วคราวของผมแปลว่า ไม่นานผมจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระบิดาของผมที่สวรรค์ บ้านแท้ๆของผมคือ สวรรค์ เพราะฉะนั้นท่านเป็นมนุษย์สวรรค์ ท่านจะกลับบ้านของท่านอยู่ที่สวรรค์ฮาเลลูยาท่านเป็นบุตรของพระเจ้ามี DNA ของพระเจ้าท่านเป็นลูกของพระเจ้าท่านมาจากสวรรค์เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราจะกลับสวรรค์และเหตุนี้เองพระเยซูจึงบอกว่าให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ ไปสั่งสมทรัพย์ได้ยังไงในสวรรค์ บางทีเราก็ยังไม่ตายแล้วจะไปเก็บเงินไว้ที่สวรรค์ เพราะสวรรค์ไม่ต้องสะสมไม่ต้องสั่งสมสวรรค์ของคริสเตียนไม่เหมือนกับสวรรค์ของพี่น้องชาวจีน พี่น้องชาวจีนสวรรค์ของเขาเป็นสวรรค์แห่งความยากจนข้นแค้นต้องเผากระดาษเงินส่งทองจากประเทศไทยไป ให้สวรรค์ ยากจนไหม แต่สวรรค์ของเราคริสเตียนเป็นสวรรค์ที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยทองคำเอเมนถนนยังเต็มไปด้วยทองคำ เราไม่ต้องไปสั่งสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ที่สวรรค์ไม่มีการกินไม่มีการดื่มถ้าที่นั่นมีการกินการดื่มโสโถส้วมก็ยังเป็นทองคำ ถนนเป็นทองคำ โถส้วมเป็นทองคำและข้างถนนเป็นก้อนอิลุกปุกปักเป็นทองคำแต่เสียดายที่นั่นไม่มีร้านทอง ถ้ามีบางคนที่รักทองคำอาจจะขโมยทองคำไปขายร้านทอง ไม่มี ที่สวรรค์ไม่มี เพราะฉะนั้นพี่น้องให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์เพราะบ้านของเราอยู่ที่สวรรค์เอเมน วันนี้ คนที่มีเงินเยอะร้อนตัวเลย <laughs> ร้อนตัวเลยเนาะ ไม่เป็นไรพี่น้อง เราไม่มีเงินเยอะเราถวายตามกำลังเราทำได้ขนาดที่เราทำ เราทำด้วยใจ พระเจ้าไม่บังคับเรา พระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้พระองค์ด้วยใจยินดี เอเมน ถ้าพระเจ้าอยากให้เราทำเยอะขอบคุณพระเจ้าถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ทำไมพระเยซูให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ เพราะว่าบ้านของเราอยู่ที่สวรรค์เราเป็นชาวสวรรค์เรามาจากสวรรค์เราจะกลับสวรรค์เรามี DNA ของพระเยซูคริสต์เจ้าและเราเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่คือพันธุ์ เป็นพันธุ์ที่ไม่ตายอีกต่อไป เป็นพันถาวรนิรันดร์เอเมน พี่น้องขอบคุณพระเจ้าไหม วันหนึ่งเราจะเจอกันที่นู่นที่สวรรค์ หรือว่าอาจารย์ประเสริฐพี่น้องอาจจะเห็นแต่ปากเขาบอกว่ามีคนหนึ่งไปถามหาศิษยาภิบาลของเขาที่สวรรค์เปโตรก็พาไปดู พาไปปรากฏว่าเจอจริงๆเจออยู่มุมหนึ่งของสวรรค์มีแต่ปากเงียบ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  เพราะว่าอาจารย์ศิษยาภิบาลของเขาเป็นศิษยาภิบาลที่ดีแต่พูด ดีแต่เทศ เทศเก่งนัก เลยให้ไปขึ้นสวรรค์แต่ปาก ไม่ทำอะไรเลย ไม่ยอมจ่ายราคาเลย มีแต่จะเอามีแต่จะขุดเลือดมีแต่จะรีดเลือดจากปู เพราะฉะนั้นก็เลยไปสวรรค์แต่ปาก พี่น้องครับเหตุผลที่พระเยซูไม่ให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์เพราะว่าบ้านของเราอยู่ที่สวรรค์เราเป็นชาวสวรรค์เราจะไปสวรรค์นะครับพี่น้องเราจะมาสร้าง บ้านของเราไว้ในสวรรค์ คืออีก พี่น้องดูดิ คืออีก <laughs> คืออะไรพี่น้อง คืออะไรพี่น้อง ก็คือนั่นแหละ <laughs> อาจารย์ง่วงนอนเหลือเกินพี่น้องมันลึก กลับมาถึงเมื่อคืนนี้ก็จะตายแล้วพี่น้อง <laughs> ให้อภัยด้วย สงสารอาจารย์ เพิ่งจะเห็นเดี๋ยวนี้พี่น้อง เพิ่งจะเห็นเดี๋ยวนี้คืออีก เราจะมาร่วมกันสร้างบ้านของเราไว้ในสวรรค์ คือคริสตจักร คริสตจักรพระเมตตา ไปพิมพ์นู่นคริสตจักรพรเมตตานู่นคริสตจักรบางแค อะไรเรื่องอะผมตรวจดูเมื่อเช้านี้แก้ไม่ได้แล้วเพราะมัน พี่น้อง ขอพระเจ้าช่วยคริสตจักรบางแค ตอนนี้คริสตจักรบางแคเราต้องการ นะครับผมประเทศที่พรเมตตาก็พูด บางแคบางแคมาที่นี่ก็พูดพรเมตตาพรเมตตา พี่น้องครับ บุคคลผู้ใด ต้อนรับเอาพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระองค์ ยอห์นบทที่1ข้อที่12ถ้าเราเป็นลูกของพระองค์ ชื่อของเราถูกจดไว้ในสมุดทะเบียนประจำชีพทะเบียนบ้านของพระเจ้าแล้ว เรามีชื่อที่นั่น เอเมน อาจารย์ไพศาลมีชื่อที่นั่น และเราสร้างบ้านของเราในสวรรค์เรามีชื่ออยู่ที่สวรรค์ เราเป็นมนุษย์สวรรค์ เราจะกลับไปที่สวรรค์เอเมน อาจารย์ไพศาลมีชื่ออยู่ที่นั่นแล้วไม่ต้องไปร้องเพลงเมืองจีนอีกต่อไป อาจารย์ไพศาลจะต้องร้องเพลงที่เมืองสวรรค์ Holy Holy เวลานั้นนะพี่น้อง เราพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษถูกไม่ถูกไม่รู้ละอาจจะเป็น Holy Holy ก็ได้นะครับลีไม่ลีไม่เกี่ยวเอเมนเราจะมีคอนโลอยู่ที่นั่นขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะมีอยู่ที่สวรรค์เราจะสร้างไว้ที่นั่นนะครับเพราะชื่อของเราถูกไว้ที่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเวลานั้นเองจะถูกร้องบอกว่าท่านเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่นพี่น้อง นะบ้านหลังใหม่ของเราพี่น้องหัวเราะเพราะว่าผมพูดภาษาอะไรกับลุงกี้ ท่านเรียกชื่อเบื้องบนชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น เวลานั้นนะพี่น้องเพลงจะร้องออกมา เพราะบ้านของเราอยู่ที่นั่นและเราบอกว่าชื่อของข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นเราสร้างบ้านไว้ ที่นั่นแล้ว บ้านของเราอยู่ที่สวรรค์สั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์คือสร้างบ้านหลังใหม่ของเราเราจะไปที่บ้านหลังใหม่ของเราที่นั่นไม่มีการคร่ำครวญไม่มีการร้องไห้ไม่มีการเจ็บป่วยและไม่มีการตายอีกต่อไปไม่ต้องไปขายขนมอีกต่อไปเอเมนไม่ต้องไปโรงเรียนสอนหนังสืออีกต่อไปคุณยานะฮาเลลูยาเราไม่ต้องไปถอนฟันคนอื่นอีกงึกงึกงึกอีกต่อไปฮาเลลูยาเพราะที่โน่นมันไม่มีฟันให้ถอนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าและอาจารย์ก็ไม่ต้องไปเทศนาอีกแล้วสรรเสริญพระเจ้าเอเมนเพราะว่านั่นคือบ้านเมืองของเราอยู่ที่สวรรค์เพราะยุคเดิม ยุคแห่งน้ำท่วมนครสวรรค์ผ่านไปแล้ว ยุคแห่งน้ำท่วมอยุธยาผ่านไปแล้วถนนขาดเมื่อคืนผ่านแล้วผ่านไปแล้วไม่มีแล้ว ใช่ไหมเพราะยุคเดิมนี้ผ่านไปแล้วเราจะไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอีกถ้าเรายังจะมีชีวิตอยู่พี่น้องเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เอเมน ถ้าเราตายเราจะได้กำไรพี่น้องครับข้าพเจ้าอยากจะชวนพี่น้องอย่างนี้ว่าพระเจ้าเลือกเราให้เราเกิดผล ให้เราตั้งปณิธานเอาไว้ในใจว่าถ้าข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่ข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ เราตั้งปณิธานด้วยกัน เรามีอุดมการณ์ด้วยกัน นะให้คุณมี identity คืออุดมการณ์ด้วยกันกับผมเราจะอยู่เพื่อพระคริสต์ อยู่เพื่อพระคริสต์เราจะอยู่เพื่อการเกิดผล เราจะสร้างอาณาจักรของพระเจ้า เอเมนในปี 2015 พี่น้องเราจะฉลองใหญ่ ผมจะเชิญเพื่อนต่างๆจากมาจากเกาหลีมาจาก ฟิลิปปินส์มาจากทั่วทุกมุมของโลกเท่าที่จะรู้จักมาฉลองกันกับพวกเรา และวันนั้นเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เอเมน เอเมนเสียงดังๆหน่อยเอเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะใช้เวลานี้อธิษฐานพระเจ้าด้วยกันพี่น้องครับให้พี่น้องอธิษฐานร่วมกับผม บอกกับพระเจ้าพี่น้อง บอกกับพระเจ้า ให้เราอธิษฐานบอกกับพระเจ้า พี่น้อง บางครั้งเราอาจจะเรียกร้องอะไรจากพระเจ้ามากมาย แต่เราไม่เคยคิดว่า เราจะตอบสนองพระคุณพระเจ้าอย่างไร บางทีเราเรียกร้องอะไรจากพระเจ้าเยอะแยะแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะ ให้พระเจ้าอย่างไร ท่านมีอะไรอยู่ในชีวิตในตัวของท่าน ท่านมี ความสามารถใด จงนำออกมา นำออกมา ถ้าท่านเป็นนักก่อสร้างเดี๋ยวเราไปช่วยกัน หาไม่ต้องจ้าง เราช่วยกันคนหนึ่งยกปูนได้ยกปูนเอเมนคนหนึ่งยกปูนได้ยกปืนขึ้นมาเอเมน <laughs> พี่น้องเราอธิษฐานพระเจ้าเราจะทำด้วยกันนะขอพระเจ้าช่วยที่เราจะกลายเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเอเมนดีไหมครับ ดีไหมครับพี่น้องเห็นด้วยไหม เราจะร่วมกันและเกิดผลเพื่อพระเยซูคริสต์เราจะใช้เวลานี้อธิษฐานพระเจ้าฮาเลลูยา